สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ จากสถานการณ์โควิด -19 ทำให้การออกอากาศของละครโทรทัศน์ของแต่ละสถานีน้อยกว่าปีก่อนๆซึ่งในช่วงปลายปีแบบนี้ก็ได้รวบรวมความเป็นที่สุดตลอดปีของละครไทยสุดปัง ที่ได้รับความนิยมสุดๆในปีนี้ทั้ง 10 เรื่อง จะมีเรื่องอะไรกันบ้าง มาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ เรื่องที่ 1 เรื่องแม่เบี้ย ทางช่อง 7 HD นำแสดงโดยนาว ทิสานาฏประกบคู่กับเอส กันตพงศ์และรถเมล์ คะนึงนิจ ละครสุดแซ่บสถานคุ้งน้ำ เป็นเรื่องราวของสายน้ำ งู ความรัก ความหลัง และความเสน่หาที่ยากจะลืม เรื่องราวสุดเข้มข้นที่กระแสดีตั้งแต่เปิดตัวจนถึงตอนจบของผู้จัดคุณเอ ศุภชัย ที่ส่งเมขลาคนล่าสุดอย่างนาว ทิสานาฏมาโกยเรตติ้งและความนิยม พร้อมบทละครที่กระแทกใจคนดู CG สุดปัง กระแสแรงมากจนต้องยกให้เป็นหนึ่งในละครสุดปังของปีนี้เลยทีเดียว เรื่องที่ 2 เรื่องวันทองทางช่องวัน 31 นำแสดงโดยใหม่ ดาวิกา ป้อง ณวัฒน์และชาคริตแย้มนาม เป็นละครที่สร้างความปังด้วยการตีความใหม่ของตัวละครวันทอง จากวรรณคดีไทยให้มีชีวิตมาอีกครั้ง โดยนางเอกสาวใหม่ ดาวิกา ที่ตีบทแตกทำให้แฟนๆต้องเอาใจช่วย ให้ผ่านอุปสรรคความรักที่ถูกตราหน้าว่าสองใจมาตลอด 200 ปี ทั้งๆที่ไม่มีใครรู้เลย ว่าวันทองสองใจจริงหรือไม่ พร้อมฉากจบที่ประทับใจคนดูแบบสุดๆ เรื่องที่ 3 เรื่องกระเช้าสีดา ทางช่องวัน 31 นำแสดงโดยนุ่น วรนุช กรีน อัษฎาพร ปีเตอร์คอป และก๊อต จิรายุ เป็นละครสุดปังทั้งเรื่อง นักแสดงและเพลงประกอบละคร ทำให้หลายๆคนติดกันงอมแงม ทำเอาคุณอำพลที่รับบทโดยก๊อต จิรายุ กลายเป็นหนุ่มฮอตที่สาวๆอยากให้ฮิวใจตั้งแต่ต้นจนจบเรื่องเลยทีเดียว เรื่องที่ 4 เรื่องเล่ห์ลวงทางช่องวัน 31 นำแสดงโดยเจษ เจษฎ์พิพัฒ ปุ๊กลุก ฝนทิพย์และเชียร์ ฑิฆัมพร เป็นละครที่ตัวละครฟาดฟันเฉือนคมกันแบบไม่หยุดพัก กับเคมีการแสดงสุดฟาดฟัน เป็นการต่อกรกันระหว่างแม่ค้าออนไลน์อย่างสาวปุ๊กลุก กับไลฟ์โค้ชมืออาชีพอย่างสาวเชียร์ ฑิฆัมพร ที่มาชิงไหวชิงพริบผ่านเรื่องราวสุดเข้มข้น จนทำให้แฟนละครลุ้นตามกันแทบเผาตึกกันเลย เรื่องที่ 5 เรื่องหลงกลิ่นจันทร์ทางช่อง 7 HD นำแสดงโดยธันวาสุริยจักร ทับทิม อัญรินทร์ และบอส ชนกันต์ ละครเรื่องนี้เป็นละครสืบสวนสอบสวนที่เดือดสุดของปีนี้ทำให้คนดูต้องลุ้นระทึกเกิดการสืบสวนคดีฆาตกรรมปริศนา ที่ยิ่งสืบยิ่งไกลตัวยังเหลือเชื่อ เรียกว่าเข้มข้นหักมุมทำให้คนดูต่างลุ้นและเอาใจช่วยกันแบบตอนต่อตอนทำให้ละครติดเทรนด์ทุกสัปดาห์ เรื่องที่ 6 เรื่อง พราวมุก ทางช่อง 3 นำแสดงโดย ภณ ณวัฒน์ บัว นลินทิพย์ และกระทิง ขุนณรงค์ เป็นละครของคู่จิ้นสุดหวาน ระหว่างภณ ณวัฒน์ และสาวบัว นลินทิพย์ ที่กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งสาดความฟินแบบไม่ยั้ง ไม่ทำให้แฟนๆ ผิดหวังจริงๆ แถมยังหวานกว่าเดิม เพิ่มเติมคือเรื่องราวเข้มข้นสุดแซ่บฉีกทุกกฎละครไทยจนทำให้คนดูทั้งจิ้นทั้งฟินกันตลอดทั้งเรื่อง เรื่องที่ 7 เรื่อง แค้นรักสลับชะตา ทางช่อง 3 นำแสดงโดยอาเล็ก ธีรเดช น้ำตาลพิจักขณา กระทิง ขุนณรงค์ และบัว นลินทิพย์ เป็นละครไทยมิติใหม่ที่ใส่ความเรียวของมนุษย์ และความแฟนตาซีเข้าด้วยกันอย่างลงตัว เรื่องราวของสองชายหนุ่มที่ต่างกันแบบสุดขั้ว แต่ต้องมาสลับร่างกันในคืนพระจันทร์แดง จนต้องหาทางกลับคืนสู่ร่างเดิม ระหว่างนั้นโชคชะตาก็ได้พาพวกเขาค้นพบความจริง เกี่ยวกับตัวตนของพวกเขา บอกเลยว่านักแสดงเรื่องนี้ตีบทแตกกระจาย แถมการเดินเรื่องยังกระชับจนพลาดไม่ได้แม้แต่ตอนเดียว เรื่องที่ 8 เรื่อง วงเวียนหัวใจ ทางช่อง 7 HD นำแสดงโดย พอสลัน และนาว ทิสานาฏละครแนวโรแมนติกสุดฟินในตำนาน ที่กลับมารีเมคใหม่กี่ครั้ง ก็ยังคงสร้างความประทับใจแก่คนดู พร้อมเคมีสุดฟินของพอและนาวที่เข้ากันอย่างลงตัว ทำให้ละครเรื่องนี้กลายเป็นละครที่ทำเรตติ้งสูงสุดในไตรมาสแรกของละครทุกช่องกันเลยทีเดียว เรื่องที่ 9 เรื่องกะรัตรักทางช่อง 3 นำแสดงโดยแอนทองประสมและเจมส์จิรายุ ผลงานล่าสุดของแอนทองประสมที่ comeback แบบสมมงสมกับการรอคอย เป็นเรื่องราวของสาววัย 30 ปลายๆที่ต้องรับมือกับทุกปัญหาในชีวิตที่เข้ามาพร้อมกันทั้งเรื่องงานและเรื่องหัวใจ ในระหว่างนี้เองได้มีชายหนุ่มเข้ามาปลอบโยนอยู่ข้างๆ บอกเลยว่าเคมีคู่พระนางของแอนและเจมส์ชวนฟินเข้ากันสุดๆ เป็นละครอีกเรื่องที่กระแสแรงส่งท้ายปีกันเลย เรื่องที่ 10 เรื่องธิดาซาตานทางช่อง PPTV HD 36 นำแสดงโดยสกายมาเรีย แอปเปิลลภิสรา เทีย ทวีพานิชพันธ์ และเจสซี่ กิรณา ไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆ กับละครเรื่องธิดาซาตาน เป็นละครที่กระแสปังสุดๆ ที่จริงจังเล่นใหญ่สุดเบอร์จนต้องกลั้นยิ้มกันเลยทีเดียว เรียกว่าคนดูเองก็ไม่รู้ว่าจริงจังหรือตั้งใจขายขำกันแน่ ต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในละครที่พูดถึงมากที่สุดเรื่องหนึ่งบนโซเชียลของปีนี้เลย ละครทั้ง10เรื่องที่กวางนำเสนอมานั้น เป็นละครสุดปังในปีนี้เลยทีเดียว ถ้าใครยังไม่ได้ดูเรื่องไหน สามารถดูย้อนหลังกันได้เลย รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ชอบก็กดถูกใจ ใช่ ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และคลิปต่อไปก็จะทำเรื่องอะไร รอติดตามรับชมกันได้เลย ขอบคุณค่ะ